ถ้าคุณเจอจระเข้ แล้วคุณจะทำยังไงกับมัน
ค่ะ
ปรากฏเจ้าหน้าที่ประจำด่านความมั่นคงแห่งหนึ่งเนี่ยเขาบอกมีรถคันหนึ่งบรรทุกจระเข้ผ่าน แต่จระเข้หล่น
ค่ะ
เขาทำไงรู้ไหมฮะเขาก็เลยอุ้มจระเข้
ค่ะ
มัดปากแล้วพามันไปไว้ที่ห้องน้ำ
เออ
เพราะไม่รู้จะทำยังไงฮะ
ไม่แล้วเราก็ออกข่าวตั้งแต่เมื่อวานนะเนาะพี่ก็ลุ้นนะว่าเจ้าของอ่ะน่าจะเห็นข่าวแล้วแล้วก็อาจจะมารับน้องกลับไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็คือตอนนี้น้องก็คือยังอยู่
เออ ครับ ยังอยู่แต่แต่แต่มีคนติดต่อมาแล้ว
อยู่กับเจ้าหน้าที่ เออเออเออ
แต่ว่าเนี่ยคือถ้าเป็นเราอ่ะ เราจะทำไงฮะ
แล้วตัวก็เป็นเด็กเล็กๆนะ
ไม่ใช่ลูกด้วยนะ
เออพอสมควรแล้วล่ะ
ก็ตัวใหญ่นะเนี่ย แล้วน้องก็มีความซนนิดหน่อย
แล้วความแบบหิวไหมเจ้าหน้าที่ก็กลัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหิวรีบให้กินให้อิ่มไว้ก่อนให้เขาอิ่มก่อนนี่เราปลอดภัย
เออ อ่ะถูกถูกถูก
ไม่ยอมกินด้วยนะ
เนี่ยฮะ
เออ
จระเข้ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันยาวประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะเพศเมียอายุสองปีอยู่ในห้องน้ำหลังจากที่ด่านตรวจยาเสพติดหนองเสม็ดบุรีรัมย์เขาไปเจอมานะไปเจอมันตกลงมาจากรถคันหนึ่งขณะวิ่งรถผ่านด่านแล้วก็ถูกมัดปากที่บาดแผลเนี่ยมีหัวที่หัวนะฮะที่ลำตัวเล็กน้อยนะเออเจ้าหน้าที่ก็เลยนำจระเข้มาปฐมพยาบาลด้วยนะฮะเอาแก้เทปที่มัดปากออกด้วยโอ้โหเสี่ยงมาก
ค่ะ ค่ะ โอ้โห
เสี่ยงมากนะฮะแล้วเอาหมูเอาไก่มาให้กินแต่น้องเข้เขาไม่กินน่ะ
เนาะคิดถึงเจ้าของเหรอหรือยังไง
ทำไงอ่ะ เออ
อ่าแล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าเจ้าหน้าที่เองเนี่ยก็พยายามจะประสานล่ะว่ามีใครที่พอจะ มารับไปดูแลก่อนได้ไหมเพื่อความปลอดภัยหรือสำคัญที่สุดถ้าเจ้าของมารับได้เนี่ยจะดีมากเพราะอะไรเพราะเจ้าหน้าที่ไม่รู้จะไปไว้ตรงไหนทำได้แค่เนี่ยค่ะให้น้องอยู่ในห้องน้ำไปก่อนนะคะ
อืม ครับ
ฟังเสียงเจ้าหน้าที่ค่ะ
ลักษณะตอนตอนที่ไปเจอก็ต้องได้รับบาดเจ็บก็ตรงตรงที่ศีรษะตรงหัว หัวน่าจะกระแทกพื้นแล้วก็มีเลือดออกนิดหน่อยนะครับค่อนข้างจะเดือดร้อนเหมือนกันนะเพราะว่าก็ไม่รู้ว่า เขากินอะไรแล้วก็ จะอยู่ยังไงครับ
อ้าวล่าสุดครับ คนที่มารับฮะ ก็ยังไม่ใช่เจ้าของ
ค่ะ
<laughs> คือคนที่มารับช่วงสายที่ผ่านมาคือเจ้าหน้าที่ประมงของบุรีรัมย์ฮะ
ค่ะ
เอามารับไปแล้วเพราะว่าตรงนี้คือด้วยความเคารพนะคือเจ้าหน้าที่ที่ด่านน่ะเขาตรวจยาเสพติดไง
จ้ะ
เขาไม่มีความรู้เรื่องนี้หรอกอันนี้เขาก็เลี้ยงชั่วคราวถูกไหมก็ต้องขอบคุณเขามากอ่ะตอนนี้ประมงจังหวัดมารับไปดูแลก่อนก่อนที่จะมีเจ้าของตัวจริงมารับต่อไปแบกไปแล้ว
ค่ะ เออ
เรียบร้อย
ออกจากห้องส่วนตัวแล้วขึ้นรถส่วนตัว อ้าวฝากนะพี่เจ้าของนะไม่เป็นไรนะพี่ไม่ได้แบบผิดอะไรนะเออทุกคนรออยู่มารับน้องกลับไปด้วย
สองวันแล้ว
สองวันแล้วน้องสงสารมัน
แต่ แต่น้องไม่ดื้อนะ
ค่ะ
แต่ไม่ดื้อเราก็กลัวอยู่ดีฮะ
ก็กลัวอยู่ดีจ้ะแล้วก็เอาเป็นว่านะตอนนี้ทุกคนคะห้องน้ำที่ด่านตรวจยาเสพติดหนองเสม็ดเข้าได้แล้วนะ
ฮะ โอเค
เมื่อวานไม่มีใครกล้าเข้าห้องน้ำเลยนะคะเดี๋ยวตามความคืบหน้าเดี๋ยวเจ้าของมารับเดี๋ยวรายงานให้ทราบนะ
ครับครับ อืม
คุณผู้ชมครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญถ้าใครไม่อยากจะพลาดข่าวนะครับกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับจะได้มีการแจ้งเตือนกัน และคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าววันนิว เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์ครับ